ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเรื่องหนีนรกตอนนี้เป็นตอนที่21ตอนนี้ถือว่าเป็นตอนพิเศษเป็นตอนการปฏิบัติตนเพื่อหน,นีนรกแบบง่ายๆและเบาๆหรือที่เรียกว่าแบบชาวบ้านคือแบบคนที่มีภาระมากมีเวลาว่างน้อยปฏิบัติ สำหรับเรื่องการหนีนรกขอนตอนนี้ก็ขอนำเรื่องนี้มาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทโดยตรงคือว่าการหนีนรกพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าถ้าจิตใจของท่านผู้ใดสามารถตัดสัญญาณสามรายการได้ท่านผู้นั้นก็ปลอดจากอบายภูมิทั้งสี่คือการเกิดเป็นสันนรก เป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เรชฉานคําว่าปลอดในที่นี้หมายถึงปลอดทุกชาติตลอดไปถ้ายังเกิดเป็นมนุษย์เพียงใดก็จะไม่ต้อง,องไม่ต้องลงอบายภูมิต่อไปอีกสำหรับอาบาปกุศนเก่าๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสุคตตรัสว่า ไม่มีโอกาสจะให้ผลต่อไปกรวมความว่าไม่ตกเป็นธาตของบาปอุศล์ต่อไปอีกสำหรับสัญญอสามรายการที่พระพุทธเจ้าให้ตัดสัญญชสามรายการนั้นมีความรู้สึกอย่างนี้ข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสกกายทิธิความรู้สึกของคนผู้มีสัญญชนคือเครื่องร้อยรัดใจ ให้เวียน่หยตายเกิดในวัฏสงสารมีอบาย,ยภูมิเป็นต้นเขาจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ตายกรมความว่าตั้งแต่เกิดมาถึงวันตายไม่รู้สึกว่าจะตายเลยไม่เคยคิดถึงความตายคิดว่าชีวิตจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยและข้อที่สองวิจิกิจฉาซึ่งแปลว่าสงสัย เขาสงสัยในความดีของพระพุทธเจา้าสงสัยพระธรรมสงสัยพระอริยสงฆ์ไม่มั่นใจในการยอมรับนับถือและบางท่านบางจุดและบางกลุ่มก็ไม่ยอมรับนับถือเอาจริงๆเห็นว่าพระพุทธเจา้าทรงตรัสพระธรรมแล้วไม่เป็นเรื่องหยาบเกินไปโซ่ของเขาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น พูดง่ายๆก็หมายความไม่ยอมนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์สังโยชนยข้อที่สามศีลปะตะปรามาตไม่มีการรักษาศีลอย่างจริงจังหรือไม่รักษาเลยขึ้นชื่อว่าศีนไม่ยอมรับนับถือเห็นว่าเป็นจริยาที่ถ่วงสังคมถ้าบุคคลมีศีนสมยหมดชาติจะไม่จเจริญมนุษย์จะน้อยเกินไป และบางท่านก็สมาทานศินือสิลนเข้าวัดนุ่งขาวห่มขาวบ้างนุ่งเหลืองห่มเหลืองบ้างนุ่งปกติบ้างบางทีก็เข,เข้าเขตปฏิบัติันคนละเจ็ดวันสิบห้าวันเป็นการปฏิบัติพิเศษแต่ถ้าว่าเฉพาะในเจ็ดวันสิบห้าวันนั้นอาจจะปฏิบัติจริงจังในสิ้นก็ได้แต่พอหมดมาแล้วก็เลยลืมสินไม่สนใจเรื่องสิ้น บางครั้งก็ยอมรับนับถือปฏิบัติศีลบางวันแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำกันไม่สนใจในศีลจริงๆอย่างนี้เรียกศีลศิลปะปรามาตทั้งสามรายการนี้ต้องตัดวิธีตัดทำอยังไงก็ใช้สัมมาทิฏฐิคือปัญญาได้เกิดความเห็นชอบเข้ามาพิจารณาตามความเป็นจริง แต่ความจริงเรื่องของความตายนี้ไม่ต้องพิจารณาด้วยปัญญาก็ได้ใช้สัญญาคือความจำเจนว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีที่เกิดก่อนเราบ้างเกิดที่หลังเราบ้างต่างคนก็ต่างตายกันหมดคำว่าหมดหมายความคนที่เกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้นเวนว่ว่าใครตายก่อนตายหลังขเท่าน,นั้นสัตว์ก็เหมือนกัน บางท่านเกิดก่อนเราท่านตายบางท่านเกิดรุ่นเราคราวเดียวกันท่านก็ตายไปก่อนเราบางท่านเกิดที่หลังบางท่านเกิดแต่วัยเด็กก็ตายบางท่านตายแต่ก่อนออกคลอดจากคันมันดาบางท่านก็คลอดจากคันมันดาประเดี๋ยวหนึ่งตายบ้างสองสามวันตายบ้างเดือนสองเดือนตายบ้างขึ้นชื่อว่าเกิดแล้วตายเราเห็นเป็นปกติ แต่การที่ไม่คิดถึงความตายนี่เป็นเรื่องของคนที่ตกอยู่ในความประมาท <c oughs> ไม่ยอมรับความจริงเราก็ต้องใช้ปัญญาพิจรารณาจิตของเราว่าจิตของเรามันดีหรือมันเร็วของจริงถ้าเราไม่ยอมรับเรายอมรับของไม่จริงว่าเป็นของจริง <c oughs> ของไม่ดีเรายอมรับว่าเป็นของดีเราก็จะไม่พบของจริงไม่พบของดีกัน เป็นอันว่าความตายเห็นเขาตายจงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายแล้วก็เตรียมตัวไว้ว่าการตายพระพุทธเจ้าทรงตรัส <c oughs> ว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญถ้าเวลาก่อนจะตายจิตประกอบไปด้วยกุศลเพื่อจิตเป็นบุญเป็นกุศลนึกถึงความดีที่เป็นบุญอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ตายในขณะที่จิตดีแบบนั้น <c oughs> ท่านบอกว่าตายแล้วไปโส,โส,โสู่สุติคือโลกสวรรค์เป็นต้นแต่เวลาก่อนจะตายจิตใจเศร้หมองคิดถึงอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นบาปอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งตายแล้วก็ลงอบายภูมิไปมีนรกเป็นต้นฉะนั้นขอบันดายแทนพุทธศาสนิกชน ผู้ไม่ต้องการจะลงนรกอีกก็ใช้ปัญญาพิจรารณาความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าดียังไงเวลานี้เรากำลังศึกษาสัญญาสามแล้วก็พิจรารณาความดีพระเจ้าในขอบเขตของสัญญาสามว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตัดให้ทุกคนปฏิบัติในศินห้าและกำหนดสิบ มันดีหรือมันชั่วขอพูดลัดไปก่อนเพราะพูดมามากแล้วต้องถือว่าคนที่ปฏิบัติในสินห้าก็ดีในกำหนดสิบก็ดีผลที่รับคือเป็นความดีพอสิงก็ดีกำหนดสิบก็ดีถ้าองอมริการถ้ารวมกันเข้าจะเป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ไปที่ไหนใครก็รักหนึ่ง เราไม่มีจิตใจโหดร้ายไม่คิดจะฆ่าเขาไม่คิดจะเป็นศัตรูข,ของใครมีความเมตตาปราณียิ้มแย้มแจ่มใสให้ใครก็ชอบรายการที่สองเรามีความเมตตาปราณียิ้มแย้มสั่มใสย,ยังไม่พอมีสันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบทรร ไม่เยอะแยงทรัพสมบัติของใครไปที่ไหนมันก็มีแต่คนไว้วางใจมีแต่คนรักมีแต่คนชอบในข้อที่สามจิตใจมีความเมตตาความรักกรุณาความสงสารยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติใครเจอหน้าก็บพบแต่ความยิ้มหน้าบึ้งเคืงจอไม่มีแล้วก็มีสันโดษยินดีเฉพาะร่วมรักเฉพาะสามีและภรรยาขาองตนเท่านั้น ไม่ไปยุ่งกับพัญญาและสามีเขาบอกคนอื่นคนประเภทนี้ไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบต่อมาด้านวาจา <c oughs> ทุกคนต้องการวาจารจริงทุกคนอยากจะฟังวาจาไพเราะทุกคนอยากจะฟังวาจาที่ประกอบด้วยความเป็นมิตรไม่คิดประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ทุกคนต้องการวาจาเป็นหลักฐานให้เป็นประโยชน์เราก็ใช้วาจารจริงพูดตามความเป็นจริงตัดความมดเท็จออกแล้วก็ตัดวาจาหยาบออกใช้วาจาที่ผ่องอ่อนหวานเป็นที่ชอบใจของคนตะหมู่คนตะกลุ่มกลุ่มนี้ชอบใจแบบนี้เราพูดแบบนั้นกลุ่มนั้นเขาชอบใจอย่างนี้เราพูดแบบนี้พูดตามที่เขาชอบใจ แล้วก็มายุโยงส่งเสริมให้ใครแตกเรากันมีแต่สันเสริญในการพูดวาจาออกไปก็ต้องเพ่งประโยชน์วาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราไม่ทําอย่างนี้ไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบขอยืนยันว่าคนประเภทนี้น่าก็ยิ้มพูดก็ดีคนประเภทนี้ไปไหนไม่อดตายมีเ,เพื่อนที่รักคนเกลียดหายาก คนที่อยากได้ก็มีพวกหนึ่งคือพวกคนเลวที่มีความดีไม่เท่าไม่ถึงก็มีความอิจฉาทิสยานี่ผมเป็นของธรรมดาต่อไปข้อที่ห้าของศินท่านบอกแนะนำให้เว้นจากการดื่มสุรารเมีไรนี่ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าการดื่มสุราไเมีไรไมาเสียสตังเปล่า ถ้าสรตังเหล่านั้นมาทำก,ากับข้าวจะมีประโยชน์กว่าแล้วก็ทำลายศักดิ์ศรีทำลายสุขภาพเมาไปแล้วก็ไม่ใช่คนดีมีจริยาคล้ายคนบ้ายังไม่เมามีาการนิ่มนวนทุกอย่างพูดจาก็เผเราะจริยามันได้ก็ปัญญาิยามันยากก็งดงามพอเมาเข้าไปแล้วกลับอาการใหม่เหมือนคนบ้าอย่างนี้ใครก็ไม่ชอบ ถ้าเราไม่ดื่มสุรามีไรสติสมัมปชัญญะสมบูรณ์มีความไม่ประมาทมีเมตตามีกรุณาและมีสันโดษมีการยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาอะไรก็มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในคำพูดอย่างนี้เป็นตน้นใครก็ชอบไปที่ไหนใครก็รักต่อไปกำลังใจของเราไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติขบอบุคนลอื่นใด ยินดีเฉพาะที่เราขอที่หารได้โดยชอบธรรมกำลังใจดีอย่างนี้ใครก็ชอบเขาอาจจะไม่เห็นกำอารมณ์ของใจแต่เห็นจริยาภายนอกไปแล้วเรื่องทรัพย์สินของชาวบ้านเราก็สนใจเขามีอะไรดีบ้างแต่ไม่สนใจในการลักการขโมยการยือแยงจริยาที่ดแสดงออกมาบรรดาเต็มพุทธบริษัทคนที่อยากได้ ด้วยความสุจริตกับคนที่อยากได้โดยอาการทุจริตอาการแสดงออกทางกายไม่เหมือนกันอย่างนี้คนในโลกทุกคนเป็นคนจะหลายเขาทราบว่าเราดีถ้วเราเลี้และรายการต่อไปเว้นจากการความโกรธความเพียาบายข้อนี้สําคัญมากเพราะอาศัยมีเมตตาความรักกรุณาม,มีความสงสารอันนี้ถ้าเว้นได้หน้ายิ้มตลอดกาล ทยายากรก็ว่ายิ้มตลอด24ชั่วโมงก็ได้ถ้ายาิโยมพุทธบริษัทที่รับฟังจะแต่โกนถามมาว่า24ชั่วโมงยิ้มไม่ได้แน่เพราะว่าเวลาหลับมันดีก็ต้องถือว่าเวลาหลับใจก็อย่างยิ้มเพราะว่าจิตเป็นสุขคิดแต่ความเป็นมิตรคิดแต่รักแลสงสารคนอื่นอยู่เสมอจิตใจก็ชุ่มชื่นเยือกเย็ยน คนที่มีกำลังใจไม่โหดร้ายเวลาจะพูดก็พูดดีเวลาจะทำก็ทำดีว่าการพูดก็ดีการทำก็ดมีมีอยู่ที่จิตใจเป็นสำคัญจิตใจสั่งออมาดีกายก็ทำดีปากก็พูดดีตาก็มองดีถ้าจิตใจสั่งเร็วกายก็ทำเร็ววาจาก็พูดเร็วตาก็มองด้านความเร็วความดุรายใครเขาก็รู้ ถึงแม้ว่าจะคิดในใจจะเข้าใจว่าคนอื่นไม่รู้ว่าเขาก็แสดงเป็นเหมือนกันอารมณ์อย่างนี้เขามีเหมือนกันแล้วก็ข้อสุดท้ายสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบคือตัวปัญญาสัมมาทิฏฐิก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเป็นของดีเรานำไปพุทธปฏิบัติถ้าทุกคนทำได้ทุกคนจะมีแต่ความสุข ข้อนี้เป็นข้อพปิสู์ความดีของพระพุทธเจ้าเพราะเป็นพระธรรมคําสอนความสั่งสอนของพระองค์และก็เป็นเครื่องพิสูจน์ความดีของพระอริยสงฆ์ว่าในเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วพระอริยสงฆ์นามามาแจากมาบอกพวกเราจึงทราบสําหรับว่าธรรมนั้นได้กับศีลกรุความเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมนับนับถือพระอริยสงฆ์ แล้ก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ถ้าทำได้แค่นี้บรรดาแต่พุทธบริษัทเราสามารถจะหลีกนรกได้เป็นตอนๆคือชาตินี้มีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติชาตินี้ลงนรกไม่ได้แต่ชาติหน้าถ้าเกิดมาใหม่นี่มันไม่แน่เราอาจจะลืมอารมณ์นี้ก็ได้ไปคิดความเร็วเข้ากับนรกได้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ลงนรกทุกชาติต่อไปก็ทรงสินห้ากับกำหนดสิบให้ครบทุนบริบูรณ์มันเป็นของไม่ยากถ้าเป็นคนรักดีการปฏิบัติอย่างน,นี้บรรดาเทพุทธิริสัทพระพุทธเจ้ายืนยันว่าทุกคนถ้าปฏิบัติได้แล้วขึ้นเชื่ออบายภูมิทั้งสี่บริการคือเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตเ,เป็นอสุรกายเป็นสติฉันจะไม่มีสำหรับเราเด็ดขาดตลอดไปเลยไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจะเกิดอีกกี่ชาติถ้าจะเกิดได้อีกกี่ชาติก็หมายความว่าทุกชาติจะไม่มีการลงอบายภูมิทั้งสีหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้คือคิดถึงความตายก็ดีคิดได้ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และมีสินห้าบริสุทธิ์โดยเฉพาะไม่มีกรรมบทสิบอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงจัดเป็นขั้นเป็นตอนถ้ามีกำลังใจเข้มข้นน้อยคือเมรุอรยังหยาบที่เรียกว่ามีบารมียังอ่อนอยู่แต่วรักษาได้ถึงแม้ว่ากำลังใจยังอ่อนก็รักษาได้ อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมมังคทรงตรัสว่าจะต้องเกิดและตายสลับกันระหว่างเทวดากับพรหมหรือว่ามนุษย์คือเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติตายจากชาตินี้ไปเป็นเป็นที่ไปเป็นเทวดาหรือพรหมอีกหนึ่งชาติลงมาเป็นมนุษย์อีกหนึ่งชาติไปเป็นเทวดาหรือพรหมอีกหนึ่งชาติรวมแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์เจ็ดชาติเทวดาหรือพรหมเจ็ดชาติชาติสุดท้ายที่เจ็ดคือมนุษย์ ชาตินั้นจะเป็นพระอรหันต์ปานิพันธ์ถ้ามีกำลังบารมีคือกำลังใจเข้มข้นไปกลางอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติสลับกบเทวดดาด้วยผมตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ชาติที่สามจะเป็นพระอรหันต์ปานิพันธ์ถ้ามีกำลังใจเข้มข้น จะเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวแล้วก็เป็นพระอรหันต์แต่ถ้าท่านผู้ใดปฏิบัติชิ้นห้าได้ดวยกำหนดสิบได้ครบถ้วนบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงถ้าการบรรเทาความโลภความโกรธความหลงอาตมาพิจารณาธรรมะดูแล้วหายอย่างไหนก็เอาแน่นอนไม่ได้เอาแน่นอนได้ดีกับมบทสิบคือข้อ ก็ว่าวมโนกรรมข้อท้ายสามข้อที่ว่าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครไม่คิดประทุษร้ายใครมีความเห็นโถข้อนี้แหละเป็นการบรรเทาความโลภความโกรธความหลงอย่างนี้สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสว่าถ้าตายจากความเป็นคนไปเป็นเทวดาหรือหมลงมาชาติเดียวก็เป็นพระสารทันที เท่าว่าการแตบตามแบบนี้ว่าการตามแบบของของของตำราได้ว่าแต่พูดกันตามเนื้อแท้จริงๆบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนนากับนี้ไม่ใช่มีพระพุทธเจ้าสี่องค์กับนี้มีพระพุทธเจ้าจริงๆสิบพระองค์งวดที่แรกห้าองค์มีพระศีอาริยะเมตรยัยเป็นองค์สุดท้าย ก็เริ่มต้นใหม่มีพระรามองค์ต้นแล้วต่อไปอีสีองค์รวมแล้วจริงๆกับนี้มีพระพุทธเจ้าทึงสิองค์ตามตำราที่อ่านมาจะมาอ่อนหนังสือไม่มากนักตามที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเท่าที่พบไม่เคยพบว่ากับไหนมีพระพุทธเจ้ามากกว่ากับนี้บางกับก็มีองค์เดียวบ้าง สององบ้างสามองบ้างอย่างนี้เป็นต้นถึงห้าองก็ยังไม่พบแต่ว่ากลับนี้มีทั้งสิบองค์ถือว่าเป็นกลับพิเศษฉะนั้นคนที่มีความดีตามที่ว่าแล้วทั้งหมดจะเป็นกำลังใจใจอย่างอ่อนอย่างกลางและอย่างเข้มข้นหรือคนที่มีแต่สินห้ากับหมดสิบครบถ้วนก็ตาม ตายจากความเป็นคนไปในช่วงนี้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมในในระหว่างที่ท่านเป็นเทวดาหรือพรหมนี่แหละยังไม่ทันสิ้นอายุของความเป็นทิพย์ถ้าศีอริยะเมตรตรก็จะทรงตรัสยังไงไงอายุกลับหนึ่งก็ครึ่งกับที่ผ่านไปเนี่ยมันน้อยกว่าอายุเทวดาหรือพรหมที่ไปเกิดข้างหน้า การสิ่งกับผ่านไปแล้วก็ยังไม่หมดอายุข,ของเราฉะนั้นท่านหลายจะต้องพบพระพุทธเจ้าอีหกองค์แต่แต่มามีความรู้สึกตามตำราหรือตามที่พบมาว่าคนที่มีความดีแก่กล้ายอย่างนี้เพียงแค่เกิดไปเป็นเทวดาหรือผมพบพระศีอาริยะเมตรตยคือพบพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งทรงตัดประเทิเทศนา ฟังบัรรมเทศนาจบเดียวก็เป็นพระหันปนิพานอย่างนี้ได้กำไรมากบรรดาธทมพุทธบริษัทถ้าปานิพานธเนได้ก็มีความสุขตอนนี้มาว่ากันเรื่องการปฏิบัติเพราะว่าบรรดาธทมพุทธบริษัทมีเวลาปฏิบัติไม่เสมอกันอย่างพระฤานเนีฤชี เวลานี้มีเถนหรือเปล่ปาไม่รทราบเถนชีพระเนนเถนชีเถนนในเถร,ระแปลผู้ใหญ่โดยชีแปลว่านักบวชอาตมาไปเองถูกตำราแล้วไม่ถูกก็ไม่ทราบพระกับเนนนี่เรารู้จักกันแน่นอนท่านพวกนี้มีเวลามาก ถ้าจะปฏิบัติตามหลักสูตรก็เป็นของไม่หนักนักเพราะเวลามีมากพอสมควรกำลังใจแค่จะตัดสัยโยณสามกันจริงๆถ้าเป็นคนมีเหตุมีผลไม่ท้อไม่แท้และก็ยึดมั่นกำลังใจด้านด้่งของอะไรล่ะลืมแล้วอิทธิบาทสี่ คือชันทะมีความพอใจจริงๆพร้อมในการปฏิบัติวิทยะมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำต้องมีอุปสรรคเราก็มีความเพียรเข้าต่อสู้ต่ออุปสรรคไม่ทอ้อถอยตายเป็นตายจิตตะสนใจจดจ่อในความดีนั้นที่เราเพิ่งปฏิบัติ มีมังสาใช้ปัญญาประกอบพิจารณาว่าเราทำมันถูกร็อไม่ถูกถ้าไม่ถูกก็กลับทําใหม่ใช่ถูกถ้ากาลังใจมีอิธิบาติบรายกายครบทวนบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายถ้าเอาจริงเอาจังกันมันก็ไม่เกิน3เดือนนี่เัพพูดเฉพาะครวาท์นะแต่พระกับเนนเทนชีอัตมาไม่คำนวณ ทางนี้เพระอะไรเพราะว่าท่านพวกนี้มีเวลามากถ้าเอาจริงอาจารย์จะใช้เวลาถึงเจ็ดวันแล้วไม่ถึงก็ไม่ทราบเพราะว่าท่านอยู่ในเพศนั้นมีศีลไม่ขอบเขตอยู่แล้วก็เลยไม่พยากรณ์กันสําหรับครวัตก็ดูตามที่อง์คสมเด็จพระทรงสวัสดิ์สภาคสตรสว่าการจะตัดสายโยชาสาจริงๆนั้น ท่านบอกว่าคนประเภทนี้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศินบริสุทธิ์คือสำคัญที่ศินศิลก็ดีกระหมดสิบก็ดีเป็นของไม่หนักถ้าเราเอาจริงแล้วเป็นของไม่หนักเลยตอนนี้หน้านี้คัาเศษนี้เหลือเวลา5นาที ก็ยกขอแนแนวในการปฏิบัติกับบรรดาเทพธุธบริษัทแบบง่ายๆถือว่าเป็นการปฏิบัติแบบชาวบ้านที่มีงานหนักข้อที่ 1. สกายะทิฐิให้มีตัดสกายะทิฐิให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายเราก็มองดูคนในสัตว์ที่เข้าตายให้เราเห็นอันนี้ไม่ยากไปต้องใช้ปัญญามาก แต่ว่าเมื่อคิดถึงความตายและจงอย่าท้อถอยทํามืออ่อนเท้าอ่อนอันนี้ไม่ถูกทํากิจการงานไม่ไหวเพราะเกรงความตายจะเข้ามาถึงอันนี้ไม่ถูกต้องการประกอบอาชีพทั้งหมดบรรดาแทนพุทธบริษัทต,ต้องทําให้ครบถ้วนทุกอย่างเราไม่แน่ว่าจะตายวันนี้หรือสักร้อยปีจะตาย ในเมื่อมันยังไม่ตายการประกอบอาชีพทุกอย่างด้วยความสุจริตไม่คดไม่โกงเขาไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเราทําให้มันมากรวบรวมทรัพย์สินไว้ให้มากตามกํากลังที่พึงทําได้เพื่อว่ายังไม่ตายจะได้มีกินมีใช้รือป่วยไข้ไม่สบายความตายยังไม่ถึงก็ต้องรักษาถ้าความตายจะพึงเข้ามาแต่มันยังไม่ตาย แล้วก็ต้องรักษาเพื่อเป็นการระง,งับทุกขเวทนาทางร่างกายและจิตใจรวมความาการปฏิบัติประกอบอาชีพที่ต้องทำดูอย่างในสมัยพระเจ้ามหาเศรษฐีท่านหลายมีนามวิสาขาเป็นต้นท่านรวยแสนรวยแต่กูนี้นับเงินไม่ได้นับเป็นโกดนับไม่ได้แต่คืนนับเป็นโกดนับไป30มสปียังไม่ครบ ยังไม่รู้กี่โกดมันยังไม่หมดก็ต้องนับกันไปเล่มเล่มเกวียนเล่มเกวียนเขายังไม่คำนวณเลยว่ากี่ร้อยกี่พันกี่แสนเล่มเกวียนคืรวมความว่าท่านรวยขนาดนี้ท่านยังทำมาหากินต่อไม่ใช่วางมือวางเท้าดังฉะนั้นการประกอบอาชีพบรรดาธิบบริษัทต้องทําถ้าถามแล้วทําแล้วจะมีเวลาที่ไหนมนนึกถึงความตาย ออการนึกถึงความตายที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไดปแย่งเวลาการงานเลยพอตื่นขึ้นเช้าก็มาก็คิดตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วอาจจะตายวันนี้ก็ได้อาจจะตายเมื่อไรก็ได้ตายเมื่อไรก็ช่างเราจะประกรอบเฉพาะความดีการประกรอบอาชีพจะไม่มีการเบียดเบียนใครทั้งหมดจะหากินโดยการสุจริตธรรม เท่านี้ก็ใช้ได้หลังจากนั้นก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็เราก็นับถือกันอยู่แล้วตอนนี้ถ้าให้ทำกรรมาฐานเป็นพุทานนธา,านุสติกรรมฐานคำว่าพุทธาน,นุสติกรรมาฐานให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ดูอย่างมัตตกุณลีเทพบุตร ท่านไม่เคยนับถือพระพุทธเจ้าแต่นึกถึงนิดเดียวตายแล้วไปสวรรค์เป็นเทวดาสุปฏิตะเทพบุตรเป็นมนุษย์เลวมากทำบาปทุกประการแต่พอจะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระชิตมานิดเดียวไปเป็นสวรรค์ที่เป็นเทวดาไปสวรรค์ชั้นดาวดึงสัตว์วโลกทั้งสองท่านนี่พระพ,พุทธเจ้าฟังเทศจบเดียวเป็นพระโสดาบันเหมือนกัน อล,ลบรนดาแทนพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดเสแล้วในหน้านี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแด่บรรดาแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี